สวัสดีพี่น้อง
อัน
ย่างว่ามันผีกองกอย จนล้านเดี๋ยวไปปลุกเอาอยู่ในเตียง เขาหิวแล้ววะสั่น โอ้อากาศมันเย็นอยู่ด้วยนี่ อากาศเย็นอยู่นะ
อืมแต่มันไม่หนาวอะ
โอ้ยกูเห็นมึงไม่ใส่กูก็เลยไม่ใส่ตามเนาะ ปึ๊บเจ็บเจ็บกระดูกกระเดี่ยวไป
นี่ไงเพื่อนดูสามชุดหนูซื้อมา
ทำไมไม่มีชุดใหญ่เหมือนป้าป้าเข้าไปดูอยู่
มี
เอ นึกออกเลยจะโทรบอกน้องเหรอ
เออสวยนี่สีนี้สวยสีดำลายดอกไม้
อืม เดี๋ยวหนูจะซื้อมาใส่อีกซื้อไว้ซื้อไว้ซื้อไว้แต่พี่อ้อยบอกว่าค่อยซื้อตอนใกล้ๆหน้าร้อนเนอะ
เดี๋ยว เดี๋ยวนะ กำลังดูอะไรกัน
เพราะว่าตอนนี้มันไม่รู้
ของร้าน
เดี๋ยวมันก็หมดแล้วเดี๋ยวมันก็หมดเวลาใส่แล้วใกล้จะใกล้หน้าร้อนค่อยซื้อ
เออพี่อ้อยบอกอยู่เพราะว่าดู
เป็นผู้หญิงเขาก็ใส่อย่างนี้แหละมันจะได้น่ารัก ไป ย่างก็เจ็บผีกองกอยอยู่ จนร้านได้มาปลุกเอาในเตียงเกือบตายหอดร้านแล้วแม่พินสั่งเป็น หมูแดงหมูกรอบข้าวหมูแดงหมูกรอบแม่น้อยกินก๋วยเตี๋ยว เนื้อ น้องขวัญกินซูชิ ร้านสั่งหน่อยนะคะอยู่ตรงวอลโบตรงข้ามกับวิลลิสร้านคนไทยนะคะ เนี่ย มาแล้วอาหารน้องขวัญดราก้อนนี่ไข่ปลาคาเวียร์ สีแดงสีส้มมันก็เป็นชูชีม้วนนั่นแหละจ้ะแต่ว่า
มาแล้วจ้า
เป็น เอ่อปลาเส้นมอน ย่างข้างบนแล้วก็ราดซอส น่ากินไหมพิน
อืมน่ากินอยู่
ดูของเดี๋ยวค่อยดูอาหารของเรา
เดี๋ยวดู
พินหมูแดงหมูกรอบกว่าได้กินถ่ายรูปเขาแห้งพอดี
ข้าวหมูแดงหมูกรอบ มาแล้วเดี๋ยวรออีกอย่างหนึ่งก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวฉันห้ามถ่ายรูปนานนะเส้นจะอืด
น้ำมันจะเย็น
ปะปารัสซีกำลังจับภาพที่อาหารพี่น้อง เอาเอียงลงไปหัวนะ
เป็นแบบประกอบไง
โอ้ยจะได้กินมาเนาะ
ยอ
พี่น้องเอ้ยทายถูก <laughs> จะได้กินมาเนาะ
นะ
ก๋วยเตี๋ยวกูอืดก่อนซะเด้อ ได้ยัง
ลงไปลองดูชิม
ได้ยังซิมก่อน เตี๋ยวเนื้อน้ำตกนะคะ
นี่ก็เครื่องปรุง
เออพี่เขาเอามาให้ต่างหาก
อ๋ออันนี้เอง
ก็ใส่ก๋วยเตี๋ยวนั่นแหละ
มีแต่ ไม่มีแต่ถั่วกับพริกถั่วน้ำตาล
เผื่อเราอยากเพิ่มถั่วไง ซิมก่อนพี่น้อง
เอ๊ะกินแล้ว
อือหือน้ำซุปอร่อย น้ำซุปอร่อยไม่ต้องนั่นเลยเติมไอ้นั่นน่ะเติมน้ำส้มแล้วก็กินได้เลยพิน
อ๋อ
น้ำส้มกับพริก
เดี๋ยวว่าอะไร
งานนะ น้องว่านะ
อ๋อแมง
ขอหน่อยเด้อ
เอาชิม เอาชิมน้ำเออชิมน้ำซุปยัง ชิมน้ำซุปอร่อย เดี๋ยวป้าจะใส่น้ำส้มหน่อย
มันเอาไปหมดเลย
ไว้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 
โอ้ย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 
ชิมยังไงนี่ลูกชิ้นมีสองลูกหนึ่ง <laughs>
ได้แล้ว
ไม่น่อยอยากกินเปรี้ยว
อืม
ตอนกิน
อืม
ป้ากินเปรี้ยว
ไม่เหมาะ
เปรี้ยวจัดเลยมั้ง
ขวัญเดินไปเอาพริกผัดในถ้วยไม้แก้วมาให้ป้าหน่อย มากินเปรี้ยว
ตอนกินไม่ได้ถ่ายหรอกค่ะเพราะมันตั้งกล้องมันจะหงายงบ
ไม่ใช่อันนั้นน่ะในแก้วน่ะ
ตั้ง ลำบากค่ะ
ใช่น้ำพริกผัดไหม
เดี๋ยวจะไปกินนะคะ
ใช่อันในแก้วน่ะอร่อยกว่า
เที่ยงนี้ เป็นบาทค่ะ
ใช้พริกผัด
แล้ว แสงตรงนี้อย่างน้อยตั้งได้อยู่ทางนี้มันแสง
มันย้อนแสงมันมืด มันแล่
จ้าเกิน
อุ้ยกูบ้าแล้วผิด ผิดผิดอันน่ะ เดี๋ยวพี่น้องขอโครนก่อนนะจ๊ะ
หนูกินก๋วยเตี๋ยวอีก
โอ้ยกินไปเถอะมันจะถึงพันไหม กูเลี้ยงมึงวันนี้เดี๋ยววันหน้ามึงต้องได้เลี้ยงกูคือก่อน
กินทุกอย่าง
เดี๋ยวพ่อหัวเอาก่อน
เออนะเลือดมันสุกไหมสุกแล้ว
ถูกแล้ว
ขวัญไม่กินเลย
มึงก็เอาน้ำธรรมดาก็ได้ถ้ามึงไม่เอาน้ำตก
เอาน้ำตกอร่อยเลย
เดินไปเอาขวดน้ำมากินไม่ได้ก็แก้วน้ำอยู่ในตู้เย็นนะลูก
น้ำเปล่าอ่ะ
เออ
น่ากระเป๋ามัน
น้องสาวว่า มันจะกินทุกอย่างเลยก็กินรสแล้วกันเนาะ
ฮะ
หื
มันบอกกระเป๋าอะ ใช่ไหมหยิบ
แก้วไหนอ่ะ
ไม่ใช่กระเป๋า แก้วกินน้ำอยู่ไหนจ๊ะพี่
แก้วกาแฟก็ได้
มันเป็นยังไงวะ ตั้งแต่กินยาอันนี้นะมันหิวน้ำกินน้ำกินน้ำเยอะ
หิว
มันต้องกินน้ำเยอะถ้ากินยา
มากอะ
อืม
ยานี่แหละยาซึมเศร้านี่แหละกินน้ำนี่เป็นขวดขวดไหม
น่าว่าจะหนู
ไม่งั้นเขาไม่บอกให้กินน้ำเยอะหรอก
ว่าจะหนูอะ ไอ้พินมึงกินน้ำเยอะ
จ้าไม่เป็นไรจ้ะพี่ขอบคุณมากค่ะ
จ้าไม่เป็นไรจ้ะ
เป็นไง เอาซอสอีกไหมเอาซอสอีกไหม
อร่อย
หนู เอาอีกไหม
เอาอะไร
ก๋วยเตี๋ยวร้อน
เอาแล้วแต่แกถ้าแกกินได้ก็สั่ง ก็สั่งเคฟไปด้วยแล้วนี่
<laughs> บาบอกว่ามันสั่งหลายอย่างอะ
อย่างไรอย่างกูไปว่าอะไรกินหมด ข้อแห้งเนาะ
อืม ก็ไม่เห็นไงหนูหนูซื้อน้ำมาวานเนี้ยขวดหนึ่งดื่ม ไม่ใหญ่น้อยยังดื่มไม่หมดเลยหรือหมดแหละ
แต่ฉันกินฉันก็ไม่กินเยอะเหมือนแกนะน้ำ
มันกินเยอะไม่ได้ถ้ามันไม่กินเยอะไม่ได้ มันจะสั่นไปเลย
โอ้โหน่ากินเลยพี่คุณถือไป กะเพรา
เขาสั่งอะไรอะ
แล้วก็งาสะบัดใส่ไปหน่อย
เหมือนผัดกะเพรา
อืม ใช่เลยไม่เหมือนเลยแหละผัดกะเพรานั่นแหละ แล้วมันหนามากินเย็นตาโฟก่อน
อืมเนาะ
อืมเย็นตาโฟไม่ได้กินนานแล้วนะพูดถึง
เอาอันนี้ของเขาไปนะ
นอกเมนูวันนี้นะ
อืม
ไม่ใช่ที่ป้าเขาพูดน่ะนอกเมนูไม่มีในนี้
หมายความว่าเบอร์โทร
อ๋อ
ขออนุญาต
อร่อยมาก
นี่ค่ะ
เมื่อวานกินแก้แค้นเมื่อวานเนี่ย เมื่อวานไม่ได้กิน
เมื่อวานกินอาหารอะไรกัน
โอ้ยอาหารจีน
เหรอ
แต่ก็รสชาติมันก็อร่อยนะ
อืม แต่อร่อยกินที่ศูนย์อาหารเมื่อวานนี้ ป้าเดินไปถึงตึกแกถ่ายธงเยอะๆนั่นแหละ ป้าแม่มันเดินเข้าไปตรงนั้นมีแต่แบรนด์เนม
อืม
เดินละเข้าไปร้านเขาขายกระเป๋าชาแนลเขาปิดประตูรัดกูสองคน
ทำไมอ่ะ
วะ
แต่งตัวบ้านนอก
แต่งตัวบ้านนอกแบกพลุงพลังเนาะ ปิดประตูเขาเข้าอยู่แต่เขาก็ปิดประตูไว้ไง
เขาไม่ให้เข้าเลย
อันแรกก็เปิด
อืม
หน้าตาบ่มีปัญญาซื้อดอกมั่ง <laughs> ย่างลงไป สั่งเมื่อย
พวกหนู แต่วันวันนั้นพวกหนูเที่ยวกันหนูก็แต่งตัวกันแบบนี้ก็
ส่วนโอ้ย แม่กับแม่ยายน้อยคนละไอ้นั่นเลย
เมื่อวานพ่อแม่มึงยังพาค่ะอาหาร
เอาผีเจ้าผสมข้าวซูชิเข้าไปผัดฉ่านะ
พาเข้าในร้านอาหารเขายังไม่พอ เดินผ่านทะลุหลังร้าน ไม่รู้เรื่องละไม่รู้ถนนหนทางบ้านนอกเข้ากรุงเมื่อวานนะ อุ้ยตับแซ่บมีตับด้วย
แล้วสั่งก๋วยเตี๋ยว
จังสิ มีตับด้วยเห็นไหมแซ่บ
หนูอยากให้ทำเลือดฝุดๆอ่ะหรือป้าใส่อันนี้วะ
ปิด
ใส่พริกอ่ะมันก็เลย
ไปใส่พริกผัด
อืมมันก็เลยแดงแบบนั้น
มันเลยแดงเพราะมีน้ำมันไง
อืม
เครื่องครบเลยนะเครื่องแน่นมาก มีตับมี ผักขี้ริ้วด้วย
เดี๋ยวจะเดินไม่ไหว
ไหนมึงไม่กินเนื้อไม่ใช่เหรอ
กินแต่ว่ามันมันกินไม่ได้จริงจัง
หนูกินอยู่ อืม
แต่อันนี้อร่อยกินเลย นี่กินไป
กินอยู่ไม่ได้กินเยอะหรอกเท่าไหร่
นานๆกินนะ
อืม ไม่ได้กินบ่อย อิ่มน่ะ
น่ะ
หนูจุกเลยอ่ะ
อย่าลืมนะมึงมีเคฟอีกใบหนึ่ง
มันมากินมันบอกว่าจะเอาก๋วยเตี๋ยว
อืมแล้วมึงจะกินก๋วยเตี๋ยวตามกูอีกถ้วยนึง
ไม่เอา วันหลัง
ร้านเขายังไม่เจ๊งหนีจากเรานะ <laughs> เรานี่จะท้องแตกตายก่อนนะ วันหลังเอาเงินสดมาซื้อ เนื้อชิ้นเบลอเบล่า มันมาตักเนื้อจากลูกชิ้นฉันฉันรีบกินลูกชิ้นนี้มันก่อน
อืม
เดี๋ยวนี้ ไอ้ที่เสียบ ไฟฟ้าโทรรถน่ะ มีทุกจุดเลย
อืม เสียเงินนะ
เขาไอ้พยายามรณรงค์ให้ขับรถไฟฟ้า
อืม ต่อไปมันจะเป็นแบบนั้น
ก็ผัวนบีก็จะซื้อเถียงกันอีกแล้วนะ
ต่อไปจะเป็นแบบนั้น อือหือแล้วใครจะมีเงินซื้อถึงแต่มันก็จะมีให้ซื้อเนี่ย ถ้ามันเปลี่ยนอ่ะ
มันก็อยู่ที่เราแหละ แต่ว่า ถ้าเป็นป้าป้าอยากได้แบบสองระบบไฟฟ้าด้วยน้ำมันด้วยเผื่อเราวิ่งไปมันหมดระหว่างทางทำไง
ดีเซลอ่ะยังเห็นอ่ะ
เอ๊ะ วิ่งหมดระหว่างทาง
รถมันเกิดถ้ามันมันเปิดเกิดไฟไหม้อะไรนะถ้ารถดีเซลอ่ะ
รถพ่ออีแห้งน่ะ ก๊าซกับน้ำมัน
ป้า
อะไร
ตับแล้วนะ
ตับ
แล้วตับไม่มีอีกแล้ว
จะชิมเหรอ นี่ไง
ไม่ใช่น้อย
หึ
ถ้ามันหมดน้ำมันไอ้มันหมดแบบมันไม่มี ที่ชาร์จ
ไม่ แบบ
เดี๋ยว
บางทีเรามีเหตุฉุกเฉินต้องขับรถไกลๆอ่ะ
เอ เมื่อวานก็ไม่เห็นไงมันจอดทิ้งแม่งเลยมันหมดแล้ว
เหมือนบางหงายทองหงายใส่เมื่อวาน
เออ ทิ้งแม่งเลยหมดแล้ว
อันนั้นมันไม่หมดแบตหรอกมันหมดเงิน
เอาเอาดีๆนะรถอันเนี้ยโตโยต้าขับหน้าฝนนะหนูว่าอันนั้นวะ มันลื่นอ่ะ
เมื่อวาน
รถทุกยี่ห้อมันก็มีปกข้อดีข้อย่อยแหละลูกเอ้ย
วันเมื่อวานแม่จะพาแม่จะน้อยขี่รถนั่นแล้ว
อืมแค่กูเดินกูก็จะชนเขาอยู่เนาะ ก็จะลบใส่ลบหัวเลย เอากูขี่ได้ไม่ถึงสองเมตรแล้วมึงเตรียมเรียกอำมาลาน แต่น่าซื้อมาใช้ส่วนตัวเนาะ เวลาไปห้างซื้อกับข้าว
มันยกขึ้นบนบ้านได้
ไม่ต้องห้องข้างล่างเก็บได้อยู่ห้องเก็บของมันไม่ใหญ่
ได้
ห้องที่เราเก็บข้าว
ได้
อร่อยไหมตับ
อืม อิ่มแล้วอ่ะกินไม่ได้เยอะ อืม อยากกินนู่นอยากกินนี่นะ
วันนั้นบอกจะกินก๋วยเตี๋ยวอยู่เซินค่ะละ
ยังไม่ได้ปิดกล้องเลย
ฮะ
ปิดกล้องยัง
ยัง
โอ้โห
อัดคลิปอยู่
โลกหนูขายไม่ออกแล้ว
กินเยอะใช่ไหม
มันยังเออ
ทุกวันนี้เนี่ยทั้งแจกทั้งแถมแถมข้าวสารก็ยังไม่เอาเลยลูกเรา เราเนี่ยตะกินอยากจะเลี้ยงหลานอย่างเดียว บอกมาเอาหลานกูทีเถอะกูอยากเลี้ยงหลานหน่อย
เสียดายข้าวมันแฉะ ไม่ใช่นะ
อืม
เสียดายข้าวมันแฉะ
อร่อย
ไม่
อร่อย
ข้าวมันแฉะ
อืมกินน้ำอยู่ก่อนพี่น้องเอ้ยน้ำขวดหนึ่งถึงเมื่อไหร่ หิวน้ำไม่รู้ได้บ่มันธรรมดา กระหายน้ำแต่หักกินบ่บ่สูไม่ใช่เพียง เดี๋ยวรอดูเคปมันก่อนถ้าน่ากินเรากินตามมัน เอาให้ของแตกแข่งกันกับมันนี่แหละ อืม ลูกเส้นมาสั่น เต็มปากเต็มคำ โอ้คนไทยอยู่เยอะนะนี่เห็นจากคนไทยปั่นจักรยานนะ แฟนคลับพวกเราก็อยู่นี่ หลายคน โอ้คุณบ่าวกินจะแซ่บครับ
เมื่อวานเลย อันบ้านนอกเขากุ้งอีหลีแหละ จะเข้าห้องน้ำก็ยังไปเดิน มันทำไมไม่ไปล่ะพี่ ไปก็
จนบางอันเป่าห้องน้ำ
มัน
แล่นมาเอิ้นเอา บ่มีแลกเงินแล้วบ่มีปัญญาไปเข้าห้องน้ำเดินเดินเข้าลงทางอย่างนี้เลยเนาะ โอ้ย
เดิน
ปีหนึ่งปีหนึ่งก็บ่เข้าเมืองหลวงเท่านึงนะคะ
เดิน เดินไปเข้าห้องน้ำก็เดินสักไกลเลย
มาทางเข้าประตูก็บ่ได้
แถมว่าอันกินข้าวอิ่มเสร็จเขาบอกว่า กระดาษเนี่ยไว้เข้าห้องน้ำนางก็เดินไปอย่างนี้เลย
ใบเสร็จ
ถือใบเสร็จเดินไป
ใบเสร็จเข้าห้องน้ำได้เดินเข้าหาทางเข้าไม่ได้เขาชี้อีกทางนึง
พินมันก็ไปทางไหนพินมันไปทางไหน
ห่วย ใบเสร็จเข้าทางนึงเนาะมีเงินหยอดเข้าทางนึงไผสิฮู้จักเนาะ เรียกว่าบ้านนอกเข้ากรุงเมื่อวานเนี่ยว่าคุณเป็นบ้าคักเลย
เกือบ
กินอิ่มแล้วก็จะไปหาซื้อเครื่องเทศให้ลูกมัน
ซื้อเครื่องเทศ เดี๋ยวเดี๋ยวน้ำพินจะเทศให้
ซื้อ ลูกกระเทียนมาไม่ต้องซื้อยากใช่ไหมที่เหลือเดี๋ยวนาพินเทศส่ง
อ๋อ
น้ำจะเย็นแค่ใจดีนี่ แล้ววันหน้าเรามากินเย็นตาโฟกัน เย็นตาโฟทะเลรวมมันแซ่บเลย พูดถึง เย็นตาโฟแฮกก็แซ่บนะพิน เดี๋ยวถ่ายเบิ้งเคปเขาพี่น้องไป เคปอะไร
หมูเอ่อพริกเผาหมูยอ
พริกเผาหมูหยองชิ้นเท่าไหร่วะ
ไม่รู้ อันนั้นน่ะมันมีหลายอย่าง
ถ่ายเสร็จยังให้ซิมเนี่ย
มีอย่างหลายอยู่นะ หลายหลายหน้า แต่ว่า
มาใส่เสื้อมา
แต่หนูอยากเอาหนูชอบพริกเผาหมูยอ
มามามาใส่เสื้อ
มีเยอะเลยอ่ะ
ตังมาสิ
อืม อร่อยอยู่
อุ๊ยเขายังไม่ถ่ายเลย
อ๋อก็ถามว่าถ่ายเสร็จยังให้ซิมแน่วะหัน
อย่า
ก็พอดีแหละโจ๊กให้เขาเห็นช่องแว่งมันอ่ะ
อย่าเพิ่งสวิตช์นะเดี๋ยวจะหาคนโอนเลย จะได้ไม่ต้องผ่านเบอร์หนู ไปลูกไปเงียบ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  ไปกลับบ้านแล้ว
แซ่บอยู่แซ่บอยู่